สำหรับใครนะครับที่โดนแบนแล้วขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นการโดนแบน FiveM นะครับแบบ 300 วันครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนปลดแบนง่ายๆนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนก็ปลดได้แบบชิวๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าวิธีปลดเนี่ยมันง่ายแค่ไหนครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเข้า Discord ของทางร้านมาก่อนนะครับ แล้วก็ยืนยันตัวตนตรงนี้นะครับ กดคลิกไปนะครับ แล้วก็พอเราเห็นห้องเนี่ยแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นตรงนี้นะครับ unban นะ มาที่ห้องตรงนี้ครับ TXNC นะครับ ตัวเนี้ยสามารถปลด TX แล้วก็ NC ได้นะครับ ราคา 239 บาทนะครับ ก็ใครที่โดน TX กับ NC ก็จะประมาณนี้นะ นี่ด้วยประมาณนี้ครับ โดน TX NC นะครับ และตัวนี้เนี่ยยังสามารถปลด BT และ Global ได้นะครับ นี่ ปลดตัวนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ ก็วิธีการซื้อก็นี่ครับ ช่องทางการชำระเงินนะครับ มีสแกนนะครับ พอเราโอนเงินเสร็จนะครับ ก็ให้เปิด ticket มาตรงนี้นะครับ กดไปเลย แล้วก็รอแอดมินตอบกลับครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการปลดเลยครับว่าปลดยังไงนะครับ ใครที่ปลดไม่เป็นครับ สามารถให้แอดมินปลดให้ฟรีได้เลยนะครับผมนะ ให้เรามาที่ตัวโปรแกรมที่เราโหลดมานะครับ ให้แตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาตรงที่ต้อง run นะครับ cleaner นะครับ ก็ run admin ไป เท่านี้ครับ แล้วกด enter ก็ cmd ครับ ก็ run admin เท่านี้ครับ แล้วก็มาที่ BT นะครับ เข้าไป ตรงนี้ก็กรอกคีย์ไปให้เรียบร้อยครับ ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็กดเลข1ครับ นี่ครับ แล้วก็ให้ไปรีคอมแล้วก็รีเน็ตนะครับ กดตกลงไป หลังจากที่เราทำการรีคอมรีเน็ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เราเปลี่ยน Rockstar นะครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับ ก็มีคนขายแยะ ร้านพี่ก็ขายครับ ก็ลองสอบถามได้ครับ ก็เดี๋ยวเราลองเข้าเกมดูเลยครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ เราก็เข้าเกมมาแล้ว เดี๋ยวเราจะลอง test ดูครับ ตรงนี้นะ กด นี่ครับ ปลดหลุดแล้วนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้คือหลุดชิวนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้าลิงก์ Discord ใต้คลิปมาได้เลยนะครับผม มีบริการปลดฟรีทุกรูปแบบนะครับ ขอบคุณครับ